สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม และวัดอรุณราชวราราม เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ไปยังวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร โดยเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ซึ่งทรงซื้อที่ดินด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาขึ้นตามโบราณราชประเพณีว่าต้องมีวัดสำคัญประจำดังปรากฏตัวอย่าง ได้แก่วัดมหาธาตุกรุงสุโขทัย วัดราชบูรณะเมืองพิษณุโลก วัดราชประดิษฐานกรุงศรีอยุธยา โดยสถาปนาเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2407 ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงขนาดเล็กแต่มีอาคารสำคัญสำคัญอาทิพระวิหารหลวงปราสาทเจดีย์พระเจดีย์ทรงลังกาก่ออิฐถือปูน ปราสาทพระไตรปิฎก พระปรางเขมร พระที่นั่งทรงธรรม และตำหนักสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สา ปุဿสเทโว สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้มีพระพุทธสิหังคปฏิมากรเป็นพระประธานประจำพระวิหารหลวง โดยประดิษฐานในบุษบกองค์ใหญ่ ใต้ฐานพระบรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช และในบุษบกองค์เล็กทั้งสามประดิษฐานพระพุทธชินสีน้อย พระศรีศาสดาน้อย และพระพุทธชินราชน้อย ด้านหน้าบุษบกเหนือรัตนบัลลังก์เป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรายจำลององค์ที่ 14 หนึ่งใน 18 องค์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธรูปชุดนี้มาประดิษฐานเมื่อปี 2413 โดยพระนิรันตรายแปลว่าปราศจากอันตราย ถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญในรัชกาลที่ 4 และประจำคณะสงฆ์ฝ่ายคณะธรรมยุติกานิกาย ปัจจุบันมีพระพรหมวชราจารย์ ภูลศักดิ์วรัตน์พัทธโก กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 23 รูป จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ในการนี้ทรงพระสุราย พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร แล้วทรงถือสายสูตร ยกพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมรูป ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นขนาดเท่าพระองค์จริง โดยปี 2428 ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองพระอาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปจากพระที่นั่งอนันตสมาคม มาประดิษฐาน พร้อมฉลองสมโภชเป็นเวลา 7 วัน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังแท่นพิธีหน้าพระอุโบสถ ทรงเปิดระบบควบคุมการตีระฆังฝรั่ง3ใบเถา หอระฆังยอดมงกุฎ ซึ่งทางวัดร่วมกับกรมศิลปากร จัดโครงการบูรณปฏิสังขรณ์หอระฆังยอดมงกุฎ และหล่อระฆังทดแทนลูกเดิมที่ชำรุด ในโอกาส 150 ปี แห่งการสถาปนาพระอารามในปี 2557รวมทั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีในปี 2559 พร้อมกับนำเทคโนโลยีการตีระฆังแบบอัตโนมัติของสหราชอาณาจักรมาประยุกต์กับระเบียบวิธีการตีระฆังแบบไทย โดยได้รับความร่วมมือในการประดิษฐ์ระบบจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สำหรับหอระฆังยอดมงกุฎพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นพร้อมการสถาปนาพระอารามในเขตสังฆาวาสและทรงสั่งระฆังมาจากประเทศอังกฤษเมื่อปี 2404 ก่อนการสถาปนาพระอาราม 3 ปี